วันนี้ทางทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะครับเดินทางไปกราบสักการะนมัสการหลวงปู่นะครับแล้วก็เข้าไปปรึกษาหารือกับบรรดาลูกศิษย์ว่าจะเอาผิดกับกลุ่มที่เข้ามาบุกที่สำนักสงฆ์ที่ยโสธรไหมแล้วมันก็กลายเป็นประเด็นดราม่าข้ามสัปดาห์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ทางทนายอนันต์ชัยครับเดินทางเข้ามากราบนมัสการหลวงปู่แสงพร้อมกับเปิดเผยนะครับว่ายินดีที่จะเป็นทนายความช่วยคดีให้กับหลวงปู่ปมที่ถูกกล่าวหาว่าไปลวนลามหญิงสาวหลังจากเข้าไปกราบไหว้หลวงปู่แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทนายอนันต์ชัยบอกว่าหลวงปู่ท่านไม่ต้องการจะเอาเรื่องกับใครทั้งนั้นและอยากให้เรื่องนี้มันจบ แต่ถ้าในมุมของกฎหมายทนายบอกว่าถ้าอยากจะเอาผิดจริงๆกับกลุ่มหมอปลาเนี่ยสามารถเอาผิดได้5ข้อหานะครับบุกรุกเข้ามาในสถานที่สาธารณะสร้างหลักฐานเท็จบังคับข่มขืนใจหมิ่นประมาทเพื่อการโฆษณาแล้วก็ข้อหาซ่องโจร นี่เป็นมุมทางกฎหมายถ้าจะเอาผิด ส่วนกรณีของนักข่าวที่มาร่วมกับหมอปลาในเหตุการณ์ครั้งนี้แม้ว่าทางหลวงปู่จะอโหสิกรรมให้แต่ว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์ก็อยากจะให้นักข่าวทำการขอขมากรรมหลวงปู่ในทุกๆเช้าเพราะกรรมเนี่ยมันหนักมากๆหากท่านเป็นพระอรหันต์จริงถึงขั้นตกนรกอเวจีเลยนี่คือทนายอนันต์ชัยบอกไว้ฮะ
เพราะฉะนั้นวัดทุกวัดเนี่ยต่อไปนี้นะครับอย่ากลัว ถ้าใครกลัวเนี่ยบอกผม นะครับผมเนี่ยจะเป็นทนายแห่งกองทัพธรรม วันนี้ผมขอประกาศว่า ถ้าหากว่าต่อไปนี้วัดไหนที่โดนบุคคลเหล่านี้กระทำแล้วไม่กล้าแจ้งผมมา ผมจะจัดการให้
คืออาสาว่าความให้เลยนะครับถ้าวัดไหนไม่ได้รับความเป็นธรรม มีคนบุกเข้าไปแล้วก็จะเอาผิดแบบนี้ถ้าไม่ผิดจริงทนายบอกว่าจะว่าความให้ ทางด้านลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงครับดร.ผุษดีทวีบุตรนะครับท่านเปิดเผยว่าสภาพจิตใจของหลวงปู่แสงตอนนี้ยังคงปกติดีเพราะว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์
เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือสิ่งไหนที่เกิดขึ้นก็คือกรรมใครกรรมมันนะคะ
ปล่อยวางทุกอย่างแล้ว
ต่อไปจะเป็นยังไงกรรมก็คงจะทำหน้าที่ของเขาเอง
แล้วก็ยังมีเมตตาไม่เอาเรื่องด้วยให้อภัยกับทุกคนที่เข้ามาบุกรุกตอนนี้ทางลูกศิษย์ขอปิดวัดก่อนให้เฉพาะลูกศิษย์ที่สนิทสนมกันจริงๆเข้ามากราบหลวงปู่เท่านั้น หากสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นก็คงจะกลับมาเปิดวัดต้อนรับ ญาติโยมตามปกติส่วนคณะหมอปลาแล้วก็นักข่าวเชื่อว่าตอนนี้คงจะรับผลกรรมที่ก่อขึ้นแล้วครับ
อ๋อก็คือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่น่าจะเกิดเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือสิ่งไหนที่เกิดขึ้นก็คือกรรมใครกรรมมันนะคะ ต่อไปจะเป็นยังไงกรรมก็คงจะทำหน้าที่ของเขาเอง
ส่วนประเด็นเรื่องของเงินของหลวงปู่นะครับหลานสาวหลวงปู่แสงคุณสุรภาอารีราษฎรนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวแล้วก็จะให้หลวงปู่แสงเป็นคนตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อเพราะว่าที่ผ่านมาทุกคนจะทำตามคำสั่งของหลวงปู่เท่านั้นนะครับ ส่วนประเด็นของพระอุปถากนะครับคุณผู้ชมในคลิปเราจะเห็นว่ามีพระที่ใกล้ชิดกับหลวงปู่2 รูป
อืมครับ
ล่าสุดมีมติออกมาจากคณะอุปถากแล้วนะครับว่าพระ2รูปนี้จะขอลาออกจากการทำหน้าที่ ลาออกเท่ากับว่าต้องหาพระรูปใหม่มาเป็นพระอุปถากนะครับหลังจากนี้ตั้งเป้าเอาไว้คือจะต้องเป็นพระที่มีความรู้เคร่งในการปฏิบัติ ต้องจัดยาให้กับหลวงปู่และต้องดูแลไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกหลังจากนี้ไปนะครับจะเปิดให้ญาติโยมเข้ามากราบนมัสการ2 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นก็คือบ่ายโมงจนถึงบ่าย3
อืม
โมง
อืม
แค่2 ชั่วโมงนะครับและถ้าเป็นสีกากำหนดระยะห่างระหว่างหลวงปู่กับสีกา5 เมตร
ครับ
จะได้ไม่เป็นประเด็นดราม่าอีกนี่คือความคืบหน้าในมุมของพระอุปถากแล้วก็กำหนดกฎเกณฑ์ในอนาคต
ละครดี วาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store